มันคือความผูกพันที่ เราจะเป็นทั้งแม่ทั้งเขาจะเป็นทั้งลูกนะคะคือความรักนี่เราไม่ได้ว่าวันเทศกาลเราถึงจะกอดกันหรือรักกันอะไรมันเป็นวันพิเศษสำหรับทุกๆวันที่เราได้อยู่ด้วยกัน คือน้องเค้กเนี่ยจะอยู่กับแม่ตั้งแต่ เลิกเรียนมาเขาก็มาช่วยแม่ขายของแล้วค่ะตอนแรกๆเขาจะพูดไม่ชัดเขาว่าถามลูกค้าว่ารับอะไรดีคะลูกค้าก็ประทับใจเขาจะได้ทิปบ่อยมากเขาก็เลยชอบที่จะเป็นแม่ค้ากับแม่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่แม่ไม่เคยบังคับเลยค่ะว่าแบบอยากเป็นอะไรก็เป็นแม่บอกว่าลูกทำอะไรมีความสุขลูกทำเลยแล้วสุดท้ายเรามาเรียนรู้เองว่าแบบการทำร้านอาหารอะร้านที่แม่ทำมาตั้งนานแล้วอะแล้วทุกครั้งที่เพื่อนๆมากินร้านอาหารเราใช่ไหมคะแล้วเพื่อนชมว่าอร่อยหรือว่าใครๆก็บอกว่ารู้จักร้านเราอะมันคือความภูมิใจของเราอะค่ะ
เพื่อนเพื่อนเขาจะล้อเขาเมื่อก่อนเด็กๆนะคะเขาโรงเรียนแล้วเพื่อนกับ ผู้ปกครองก็ถามว่าอ๋อเนี่ยลูกแม่ค้าขายหอยทอด แม่เขาชื่อเจ๊หอยนะคะเขาจะเรียกเจ๊หอยแล้วเขาก็เลยว่าเค้กหอยเขา
โตขึ้นมาเค้กก็แบบอ๋อถ้าเรียกว่าเค้กหอยเหรอไม่เป็นไรเรียกเลยค่ะเค้กหอยภูมิใจด้วยบางเพื่อนบางคนแบบเมมเบอร์ว่าเค้กไหนเค้กหอยอะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนที่เราอายนะว่าแบบแม่เป็นเจ๊หอยแล้วก็อายเพื่อนอะไรเงี้ยพอเราโตขึ้นมาเขาพูดว่าเค้กหอยเฮ้ยไม่เป็นไรเขาแปลว่าเขารู้จักร้านเราแปลว่าเขารู้จักแบรนด์เราแล้วเขาเลยจำเราได้ว่าเราเป็นเค้กจากเค้กหอยทอดชาวเล
คือชีวิตเราอ่ะเขาเห็นเราเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะว่าเราดิ้นรนเขาก็ดิ้นรนคือไปมหาลัยเนี่ยเชื่อไหมว่าสมมติว่าไม่ให้เขาวันละ100ปกติเพื่อนๆเขาจะได้วันละ200เขาได้วันละ100เดียวเขาไม่เคยฟุ่มเฟือยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโทรศัพท์สมัยก่อนเพื่อนเขามีแบบดีๆของเขาแบบธรรมดาก็ได้ประมาณเนี้ยแม่ไม่เคยแบบต้องหาเงินซื้อเขาเขาไม่เคยเดือดร้อนว่าแม่หนูอยากได้นั่นอยากได้นี่อะไรเงี้ยเขารู้ว่าเราลำบากเขาจะเก็บเงินของเขามาเขาอยากได้อะไรพอสุดท้ายแล้วเงินเขาไม่พอเราก็ถึงเสริมช่วยเขาเลยค่ะ
เค้กรู้สึกว่าคือเค้กภูมิใจมากที่เค้กเป็นลูกแม่เหมือนเรารู้สึกว่าเรา ไม่ได้เป็นครอบครัวที่รวยเราไม่ได้มีเงินแต่เมื่อทุกครั้งที่เค้กอยากกินหรืออยากได้อะไรอะถึงแม่เราไม่มีอะแต่เรารู้ว่าเขาพยายามเพื่อเราให้เรามีเหมือนเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างหนึ่งแม่เค้กไม่ได้เป็นแค่แม่คนเดียวเป็นทั้งเพื่อนเป็นที่ปรึกษาที่ดีเป็นเหมือนหุ้นส่วนในครอบครัวคือแบบเป็นทุกอย่างในชีวิตเลยเพราะว่าเราไม่มีพ่อเราเหมือนเราเป็นคู่กันอะ ไปไหนก็แบบให้คำปรึกษาอะไรกันได้ก็รู้สึกดีใจมากที่เกิดมาเป็นลูกแม่ค่ะ
คือความรักนี่เราไม่ได้ว่าวันเทศกาลเราถึงจะกอดกันหรือรักกันอะไรมันเป็นวันพิเศษสำหรับทุกๆวันที่เราได้อยู่ด้วยกัน นะคะโอเคค่ะ
อื
รักที่สุด
ม รักแม่จ๋าที่สุดเราจะมีบ้านด้วยกันแล้วหลังจากเราต้องเช่าบ้านมาตลอด <laughs> ใช่
ใช่ทุกวันนี้เราอยู่บ้านเช่า เราจะสู้ไปด้วยกันโอเคค่ะ
เจ๊
<laughs> ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม